สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอหน้าผมอีกแล้วก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา Excelsior นะครับฟุตบอลดัตช์คัพที่ผมให้ไปก็หวานเจี๊ยบแล้วก็นะครับเมื่อวานต้องบอกว่าใครที่อยู่ในชมรมผมนะนะครับให้ไปสามคู่ก็ต้องว่ามาหมดเลยนะครับก็ต้องว่าตอนนี้เต็มระบบมาสามวันติดๆแล้วใครที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับสามารถไปดูคลิปวิเคราะห์ย้อนหลังของผมได้รับรองว่าไม่ได้โกหกอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมก็ยังอยู่ในกลางสัปดาห์ก็ต้องมาเป็นฟุตบอลถ้วยซะเป็นส่วนใหญ่ครับวันนี้ก็ต้องว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอยากจะมาหยิบยกมาพูดมาคุยกันสองคู่แล้วกันนะครับคู่แรกครับไปกันทางดีลีกดัตช์ครับเหมือนเดิมครับฟุตบอลฮอลแลนด์แล้วก็วันนี้ จะเป็นทีมจากทางด้านนะครับ ดิวิชั่นหนึ่งแล้วกันเนาะ เอ แซด อักมาครับวันนี้จะเปิดบ้านพบการมาเยือนของด้านโกนิงเกนก็ทั้งสองทีมนะครับมาจากดิวิชั่นหนึ่งด้วยกันแล้ววันนี้มาเจอกันในฟุตบอลถ้วยแน่นอนครับเจ้าบ้านต้องบอกว่าด้วยอันดับตารางคะแนนแล้วก็ผลงานของทีมค่อนข้างโดดเด่นก็อย่างชัดเจนต้องบอกว่านะครับผลงานของเจ้าบ้านตอนนี้ไม่แพ้ใครมา ห้าหก เกมติดรวมทุกรายการแล้วส่วนนั้นโกนิงเกนนัดล่าสุดแพ้ทางด้านทเวนตี้ครับมาที่ สองศูนย์ ในเกมลีกแล้ววันนี้ครับมาเจอกันในฟุตบอลถ้วยผมยังคงมองว่าเจ้าบ้านอย่าง เอ แซด อักมาครับหนึ่งช่วงตัววันนี้ยังค่อนข้างน่าเชียร์กว่าแล้วมีโอกาสที่จะลุ้นเม็ดที่สองสูงกว่ามากนะครับส่วนคู่ที่สองครับวันนี้จะเป็นนักฟุตบอล คาราบาวครับต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับทางด้านคู่นี้นิวคาสเซิลครับวันนี้ลงเล่นในบ้านต้องบอกว่าเปิดบ้านพบการมาเยือนของด้านเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนครับนิวคาสเซิลนัดล่าสุดเพิ่งปลดล็อกหรือว่าเรียกความมั่นใจได้หลังจากที่เอาชนะท่านเลสเตอร์ซิตี้มันได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วสภาพความพร้อมวันนี้ครับของทางด้านนิวคาสเซิลถือว่าค่อนข้างดีมากครับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางอย่างนั้นซานโดโตเรลี่บูโน่กิมมาไลหรือว่าจะเป็นนั่นโจโชวิลล็อกอะไรแบบนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมแล้วก็ต้องว่าวันนี้ครับกองหน้าอย่างท่านอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับหรือว่าจะเป็นท่านฮาวิบานวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมแล้วผมว่าด้วยเงื่อนไขครับวันนี้นิวคาสเซิลดูดีกว่าเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้ววันนี้เล่นในบ้านอีกด้วยวันนี้ต้องบอกว่าถ้าจะวัดชัยเชียร์คู่นี้แล้วผมยังคงมองว่าทางด้านนิวคาสเซิลยังค่อนข้างดูดีกว่าส่วนใครที่อยากมาเจอผมในครอบครัวสามารถไปที่หน้าช่องผมได้หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ